รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับอาทิตย์นี้ก็จะไปกับพร้อมกับ Civic อาร์ เอส ของเรานะครับ จะไปเที่ยวที่ทุ่งมังกร จะพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งสวยงามหรือ วัฒนธรรมของถิ่นนั้นๆกันนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมกันว่าทุ่งมังกรเขามีอะไร เขามีมังกรหรือเขาจะมีพญานาคต้องไปดูกัน เดี๋ยวเดินทางไปกับผมนะครับ กับ Civic ของเราเดินทางครับ
ซื้อรุ่นนี้ครับ
โปร super surprise มิตซูบิชิผ่อนให้เลย ลุ้นผ่อนให้ สี่แสน หรือ หนึ่งแสน แจกทุกเดือนรวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อซื้อรถยนต์มิตซูบิชิถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใครนะ
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไง แบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไร เตรียมเอกสารให้พร้อม เราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึงกันนะ เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ช่วง สปอตไลน์
ครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับรถแข่งที่กำลังที่จะไปแข่งขันในสนามที่จะถึงนี้ วันนี้ผมมา พบกับพี่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง กับการทำเครื่องตัวนี้ขึ้นมาครับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่หนึ่งได้เพิ่มเติมอะไรไปบ้างสำหรับเพื่อการทดสอบครั้งนี้
ก็เอ่อขึ้นว่าเป็นรถทดสอบอ่ะก็ยังไม่มีอะไรมากพี่ก็ปรับปรุงก็มีเพิ่มกำลังอัด
ครับ
อ่า clearance ใหม่อะไรไปพวกนี้ครับ
อ๋อ
ก็พวกขยายทางเดินอากาศเข้าออกอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
ก็หลักๆนะครับก็เพิ่มกำลังอัด
อ่า
แล้วก็ขยายทางเดินของอากาศเพื่อให้อากาศนั้นดีขึ้น
ครับ
ส่วนพี่หนึ่งบอกว่าจะแรงขนาดไหนนั้นเราต้องไปทดสอบกันจริงที่สนาม
ใช่ใช่ครับ
ที่เรื่องสำคัญมันอยู่ที่คนขับด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้อยู่ที่ช่างอย่างเดียว
ครับ
ช่างเขาพัฒนามาให้แล้วตัวคนขับจะพัฒนาไปแค่ไหน ต้องมาติดตามชม ครั้งนี้พี่หนึ่งบ้านสวนนะครับได้ทำเครื่องให้กับเราผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งช่างฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยกับการแข่งขันอ่ากับการ ทำเครื่องเขาเรียกว่า ผมว่าไม่มีใครทำเครื่อง แบบ ได้เท่ากับพี่หนึ่งแล้วกับเครื่อง แอล สิบห้า หรือ แอล สิบสอง อ่า ก็พี่หนึ่งการันตีว่าสนามนี้ ไม่มีพัง อ่าถ้าพังแสดงว่าคนขับมันขับไม่ดี
ไม่พังครับ ใช่ครับโทษคนขับก่อน
เออ ครับแล้วก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจในการปรับแต่งหรือ modify เครื่องยนต์รวมถึงเทคนิคต่างๆในการทำเครื่องยนต์ก็มาทำความรู้จักกับพี่หนึ่งได้หรือมาปรึกษาพี่หนึ่งได้ ว่าการทำเครื่องยนต์นั้น จะต้องทำประมาณไหนและงบประมาณพี่หนึ่งบอกว่า จิ๊บจิ๊บครับสำหรับจะแรงเท่าที่คุณต้องการได้ อ่าพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งอยู่แถวไหนครับ
อยู่ก็ผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับบางมดอะครับย่านบางมด
อยู่ย่านบางมดครับเพราะเนี่ยซอยอะไรที่อันเนี้ยตรงนี้
ครับ เอ่อตรงนี้ซอยพระรามสองซอยสามสิบสามครับ
พระรามสองซอยสามสิบสาม
ครับ
เอ่อจะฝากเบอร์โทรไว้ไหม
ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์เจ็ดครับ
อ่ามาลองปรึกษาดูครับว่า คุ้มค่ากับราคาเงินที่คุณจ่ายไป ได้มากกว่าที่คุณต้องการอีกถ้ามาที่หนึ่งบ้านสวน
ครับ
ครับเดี๋ยวสนามนี้ เราก็ต้องไปทดสอบกันที่สนามจริง นะงั้นขอบคุณพี่หนึ่งมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพัฒนาอะไรเราต้องปรึกษากันอีกทีหนึ่งครั้งนี้เราไปวิ่งกันก่อน
ได้ครับพี่ครับ ครับผม ไปทดสอบก่อน
อ่าการทดสอบกันก่อน
ครับ
ครับผมครับเฮียครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมก็อยู่ที่บางมดเลสซิ่งอ่าที่เรียกว่าเป็นสำนักอีกสำนักหนึ่งที่เรียกได้ว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ไม่ได้มีแค่การ modify ชิ้นเล็กๆชิ้นน้อย
ครับผม
แล้วก็ที่ผมทราบมาว่าของเฮียนี่ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทย
ครับ
ไปไกลยันทั่วโลกแล้ว
ไปก็หลายประเทศอยู่ครับ
อ่า เรียกว่าคุณภาพของบางมดนั้น ต่างประเทศยอมรับแล้วนะครับเมืองไทยเรียกว่าทุกอู่ ถ้าไม่รู้จักบางมดเลสซิ่งเนี่ยแสดงว่าตกเทรน
โอ้โห นิดหนึ่ง
อ่าครั้งนี้ผมมารถแข่งไหมเฮียพัฒนา
ครับ
ในด้านท่อไอเสีย ท่อไอดี
ถ้อยดีถ้อยเสีย
รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เฮียคิดว่าจะพัฒนา ก้าวไปข้างหน้า
ใช่ครับ
รถผม ไปเป็นรถเพื่อการทดสอบ
ครับ
อ่าก็ให้เฮียมาพัฒนาให้ผม ครับก็อยากให้เฮียพูดถึงสิ่งที่ได้พัฒนาไปบางส่วนของการเริ่มต้นในการทดสอบครั้งนี้ของผมนิดนึงครับ
ครับผมครับ ก็เริ่มต้นจากคันนี้ก็จะมีชุด header จะเป็น header รุ่นใหม่เลย
header รุ่นใหม่นี่ทั้งเส้นเลยไหมครับ
header รุ่นใหม่แล้วก็ถ้อยเสียทั้งเส้น
ครับ
แต่ว่าถ้อยเสียเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการทำ อีกเพิ่มเติมว่าสเปคไหนที่ดีที่สุดแต่ว่าตอนนี้ทำไปทดสอบก่อนว่า
ครับ
จะทำเวลาดีไหมอัตราเร่งดีไหมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง กลางเกียร์ปลายเกียร์มันจะมีมาตอบสนองดีไหม
อ๋อ เรียกได้ว่าท่อไอเสียเนี่ย ผมก็คิดว่าแค่เดินไม่ให้ไม่ให้มันมีหม้อพัก หรือว่าให้มันดังมันก็แรงแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ มันจะต้องมี อ่าที่สำคัญเลยมาจาก header
นะ อ๋อ
แรงทั้งหมดมันจะต้องมาจาก header ก่อน แล้วการลำเลียงไอเสียที่ดีก็คือท่อกลาง
ครับ
แต่ท่อกลางถ้าโล่งเกินไปมันจะทำให้การตอบสนองอะช้าลง
อ๋อ
ถ้าโล่งเกินไป ถ้าแคบเกินไปตอบสนองเร็วปุ๊บ แต่พอเร่งพอกลางคันเร่งกลับปลายแล้ว มันก็ต้าน มันก็เร่งไม่ออก
อ๋อ
ปลายแล้วก็ไม่เดินแซงเขาก็ไม่ได้
บางท่านก็ไม่รู้ คิดว่าเฮ้ยเราไปเปลี่ยนหม้อพักให้มันดัง
ฮะ ใช่
อย่างเงี้ย บางคน
มันดังได้ในความรู้สึกเราแรง แต่แรงของเรา กับแรงของลูกค้าไม่เหมือนกัน
<laughs> ผมก็เข้าใจหลายหลายหลายท่านนะครับ อาจจะคิดว่าท่อเสียงดังแล้วรถวิ่งแรง
ใช่
อย่างนั้นก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
จะต้องมีสูตรมีเทคนิคในการคำนวณเรื่องของอากาศที่ออกมา
มีสูตร ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
อ๋อแล้วก็เพิ่มไปถึงอะไรครับเฮียที่มีการพัฒนาไปอีก
แล้วก็มีอย่างตอนนี้รถ circuit ทั่วๆไป อาจจะต้องมีท่อ intake ท่อไอดี
เอาอีกท่อไอดีครับท่อไอดี
ท่อไอดี ท่อไอดีเราก็พัฒนามาจากรถแข่งรุ่นใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ไล่จนมาถึงรถที่ทำ step มีเครื่องเดิม
อ่า
มี cam หรือเครื่องเดิม เอ่อเดิมสนิททั้งตัว เราก็ต้อง
อืม
ระยะของความโต
ครับ
แล้วก็ runner ก็ไม่เหมือนกันประมาณนี้หลายอย่างครับ
โอ้ยนี่นี่เรียกได้ว่า
แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อด้วยต้องให้เหมาะที่สุด
ต้องคำนวณทุกอย่างเพื่อมาหาในสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาไปหา
ใช่ใช่
มันยากมากเลยนะครับ กับเราที่ต้องคำนวณทุกอย่างไปหาเครื่องยนต์ตัวหนึ่ง
ใช่ เริ่มแรกยากมากครับ เพราะว่ากว่าเราจะทำรถเสร็จครั้งหนึ่งหนึ่งอาทิตย์
ครับ
อีกหนึ่งอาทิตย์ไปซ้อม
อืม
แล้วก็ถ้าไม่ดีเราก็ต้องกลับมาพัฒนาต่อ และอีกหนึ่งอาทิตย์ถึงจะวิ่งไปต่อ แล้วก็ไปซ้อมต่อ
โอ้ยลูกค้าหลาย
มันมันเยอะครับ
ๆท่านนี่คิดว่าเฮ้ยไปใส่แป๊บเดียวก็วิ่งแรงแล้ว แต่ว่า
ไอไอตอนเสร็จแล้วอะตอนเราคำนวณเสร็จแล้วอะง่ายสำหรับลูกค้า แต่ตอนกว่าเราจะพัฒนาได้มันช้ามันนาน
โอ้โห ถ้าไม่ได้มาคุยกับ ต้นตอที่ผลิตสิ่งพวกเนี้ย เราก็จะไม่รู้เลยครับว่ารถหนึ่งคันจะแรงได้นั้นต้องใช้ อ่าเขาเรียกอะไร
ความมานะหน่อย
ความคิดความมานะความมุ่งมั่นของทีมงานของของผู้ผลิตเนี่ย
ใช่ใช่
ใช้ระยะเวลาในการผลิตเนี่ยไม่น้อยเลย ลองผิดลองถูกมาเนี่ย
ไม่น้อย
กว่าจะส่งมอบให้กับลูกค้าได้หนึ่งคันหนึ่งอย่างเนี่ย
ใช่ ใช่
เรียกได้ว่าคำนวณกันสุดๆเลย
ใช่ครับ มัน
อ่าอ่าส่วนมากลูกค้าที่ต้องการในพื้นฐานแบบรถบ้านๆเนี่ย เขาจะต้องเข้ามาทำอะไรก่อน
ถ้าเกิดบ้านๆก่อนเลยก็อาจจะมีเปลี่ยน
ครับ
header เปลี่ยนปลายท่อใน step ของเกียร์ออโต้นะ
ครับ
ขับสนุกแล้ว หรือไม่ก็บางคนก็เปลี่ยนชุดกลางเลย แต่ชุดกลางถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ออโต้ก็ไม่แนะนำให้มันใหญ่โตมาก
อืม
เพราะมันจะทำให้รอรอบหัวเกียร์ช่วงต่อเกียร์ก็ไม่มีไปได้เอาคันเร่งร้อย
ครับ
อย่างเดียวเราต้องดูแป๊บไซส์แป๊บไซส์ท่อที่เหมาะสม
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์กระปุก
ครับ
เราก็ต้องดูว่า อนาคตลูกค้าจะทำอะไรเพิ่มบ้าง หรือจะพอแค่นี้
ครับ
ถ้าพอแค่นี้ก็เป็นแป๊บอีกไซส์หนึ่งแต่ถ้าเกิดเพิ่ม เติม
ก็เผื่อ
ก็เผื่อไว้
โอ้ย
มันหลายเรื่องครับ ไม่ใช่ว่ามีตังค์ทำเลยอะไรเงี้ย
<laughs> เอาเอาเลยครับจะตามนี้
แต่ ใช่ใช่
อืมอ่าลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา
แตกต่างกันขับผิดกันเยอะ
จริงๆแล้ว การคำนวณของของท่อไอเสียเนี่ยคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องคนละอย่างเลยครับ
นึกว่าเฮ้ยผมของคุณเกียร์ธรรมดาผมยืมท่อไปใส่เกียร์ออโต้ได้ไหม
ไม่ได้เลยขับนี่ติดเครื่องบึ้มเร่งก็ชีวิตเปลี่ยนแล้ว พอเร่งพอขับเนี่ยมันเหยียบไม่ออกเลยเกียร์ช่วงเปลี่ยนมันยานแล้วก็ต่อเกียร์ต่อเนี่ยมันเหมือนเครื่องไม่มีแรงเลย
<laughs> ฮะ
มันยานขับไม่สนุกเลยคนละเรื่องเลย
อ๋อ ฮะต้องต้องลูกค้าอ่าต้องเข้าใจให้ดีนะครับ ว่าการทำท่อไอเสียเนี่ยเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาแตกต่างนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยผมไปเปลี่ยนท่อมาเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาจากสำนักนี้ แล้วเอาผมเอามาใส่นี่คือการไปซื้อต่อกันมานะครับ
ใช่ใช่
อาจจะไม่ทราบว่าเขาเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
ใช่ใช่ต้องดู
พอเอามาใส่
อืม
อ่าพอเอามาใส่อุ้ยของสำนักนี้ไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ใช่มันมันเสียหายชื่อเสียงของสำนักเขา
อ่า
แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาของเราด้วยว่า
ใช่ใช่
มันปลายท่อเขาสร้างมาเพื่อเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ไม่ใช่ซื้อมือสองมาแล้วพอใส่ไม่วิ่งบอกเฮ้ยสำนักนี้ไม่ดีมันก็ไม่ใช่
ใช่ ความเข้าใจบางท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ผมก็เองก็คิด โอ้ยใส่รถตัวแรงมาเลยเขาขาย
ใช่ ใช่
เอามาใส่รถเรา
ใช่
ดังสนั่น
บางทีอ่ะ
<laughs>
เครื่องเขาอาจจะไม่เดิมเขาอาจจะมีแคมมีลูกกำลังอัดหรือมีกล่อง
ครับ ครับ
เราไม่รู้เลยที่เราซื้อต่อมา
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาดีๆเราตัดสินใจที่ซื้อแล้วอ่ะซื้อมือสองมันถูกได้จริงแล้วเราก็ยอมรับว่าถ้ามันไม่วิ่งเราก็ไม่ต้องไปตีโพยตีพายแล้วก็
ครับ
อาจจะโมขึ้นมาโมเครื่องขึ้นมาหา
ก็ต้องไปพัฒนาอย่างอื่นต่อขึ้นมาอีก
ใช่หรือไม่อีกทีเราก็เออเฮ้ยมันแก้ไขยังไงเราก็หาวิธีแก้ไขแค่นั้นเอง
แต่ที่แน่ๆ เอาความชัวร์มาที่บางมดเลสซิ่งดีกว่า ปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างในกับการอ่าว่าจะต้องรถผม
โทรปรึกษาก่อนได้เนาะ
standard อยู่เนี่ย ผมจะต้องทำอะไรบ้างสำหรับ step หนึ่งหรือสองหรือสาม
ครับ
เฮียก็จะมีแนะนำให้
ฮะ
แล้วก็สินค้าของเฮียมีอะไรที่แบบแนะนำที่แบบเกี่ยวกับรถ step ที่สองหลังจากเปลี่ยนท่อไอเสียขึ้นมาแล้ว
อืม
step ต่อไปควรที่จะแบบเอาว่าเอาง่ายๆว่าไม่อยากให้โดนหลอกซ้ำซาก
อ๋อ
หลายๆท่านอาจจะเคยแบบประมาณนี้ว่าไปไปแค่เปลี่ยนตรงนี้เสร็จปุ๊บอุ้ยกลับมาอีกครั้งอุ้ยคุณตรงนี้นู่นนี่นั่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างของเราถ้าเกิดว่า step สองเนี่ย ของมันจะ oversize ขึ้นไป
ครับ
oversize อาจจะเป็น header อาจจะเป็น oversize ขึ้นไปอีกถ้อยเสียจะเป็น
ครับ
ไซส์ที่มันแตกต่างขึ้นไปก็ต้องดูว่าลูกค้าทำอะไรมาบ้างหรือจะทำอะไรเรามีข้อมูลค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าจากรถแข่งไม่ว่าจะเป็นรถ
ครับ ครับ
circuit รถ drag
อ่า
รถ drift เรามีข้อมูลเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบพอที่จะแนะนำลูกค้าได้บ้าง
ครับ อ่า แค่คุณบอกมาว่าคุณ
ให้เหมาะสม ใช่
step ไหนในใจ
ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ท่อร่วมไอดีนี่เฮีย มันช่วยอะไรกับการที่ต้องแบบใส่ขึ้นมา หรือว่าใส่สวยงาม หรือว่าเพิ่มเพิ่มแรงอากาศหรือความอะไรบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ท่อ ท่อไอดีอะครับ
ครับ
อ่าครั้งแรกที่เราสร้างขึ้นมาเลยอะเราสร้างมาเพื่อที่จะแบบ อ่า มองอนาคตว่ารถมันจะต้องเพิ่มแรงม้ากันได้เยอะ แล้วตัวเนี้ยมันลำลำเลียงอากาศได้เร็ว
ครับ
แล้วก็บรรจุอากาศได้เยอะ
ครับ
แต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันรถยังทำไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าอ่าครับ
และยังไม่เปิดใจที่จะใช้ แต่ตอนหลังลูกค้าเปิดใจที่จะใช้เราก็พัฒนาและทดสอบมาจนแบบถึง ไม่ได้ยังไม่ถึงที่ขีดสุด มันพัฒนามาในทางที่ดีมากแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะพัฒนาตอนนี้เริ่มมีตัวใหม่เรากำลังทำทำเดี๋ยวจะทำใส่รถคันนี้แล้วก็รถในทีมของเราเพื่อพัฒนามันมีตัวทีเด็ดกว่านี้อีก
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ
Give me the power. Oh, set me free. Give me the power, the power to all your dreams.
ให้สิ่งที่เห็น
The power, the power to all your dreams.
เผยสิ่งที่เป็น New C R V We see we are.
ช่วง Test Car
ไปครับไปชมภายในนิสสันนาวาร่าใหม่กันว่าภายในนั้น เขาให้อะไรมาบ้าง ที่สำคัญ พวงมาลัยแน่นอน ขึ้นมานั่งโดยที่อันดับแรกเลย นิสสันนาวาร่าใหม่ก็จะมีทั้งเบาะไฟฟ้าและก็เบาะแบบธรรมดา นี่แหละครับพวงมาลัยใหม่ เขา ให้โฉมใหม่มากับ นาวาร่าตัวใหม่นี้เลย ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับพวงมาลัยนิสสันหลายๆท่านอาจจะมองว่า ไม่แตกต่างหรือเปล่าพวงมาลัยครั้งนี้แตกต่างแล้วครับมาชมกันครับ ภายในนาวาร่าใหม่ตัวนี้ก็เป็นภายในสีดำหนังแท้ อ่าดวงทั้งพวงมาลัยที่เรียกว่ากระชับมือมากขึ้น วงเลี้ยวที่แคบมากขึ้นอ่า แล้วก็ฟังก์ชัน นิสสันตัวนี้ ผมจับพวงมาลัยเนี่ยผมนึกว่าซุปเปอร์คาร์ หน้าปัด ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะเรือนไมล์นี่แกก็จะหรูหราอลังการมากกว่าเดิม รวมไปถึง เครื่องเล่น ที่ให้มา สวยหรูดูเนียน โอ้ของดีก็ต้องให้มาเต็มกันหน่อย ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังกล้องพาโนรามารอบทิศทาง คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสาม เกียร์ออโต้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นพิเศษขึ้นมา ตัวที่ผมอยู่นี่ก็เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นไงครับ ภายในหนังดำดุดัน ที่สำคัญ ตัวเบาะ จะเป็นหนังแท้มีด้ายเย็บที่เป็นขาวแดง แล้วก็ตัวเบาะจะมีปัก โลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยที่เบาะเขาก็จะ มีปักไว้เลยครับว่าเป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ โอ้โห พวงมาลัยแอร์แอร์แบ็ก นาวาร่าก็ให้แอร์แบ็กมาทั้งหมดเจ็ดลูก ใครที่อยากจะได้ลูกที่แปดก็ต้องไปหาเพิ่มหนึ่งคน ก็จะมีลูกที่แปดเพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนี้เจ็ดลูกสำหรับผมพอไหม ในการที่เจ็ด เจ็ดลูกพอไหมสำหรับรถกระบะ ผมว่าสำหรับเป็นกระบะที่แอร์แบ็กเยอะขนาดนี้ความปลอดภัยเขาก็ต้อง มาที่หนึ่งเลย ระบบ safety การขับขี่ของผู้โดยสารจะ safety ยังไงขนาดไหนเนี่ย ผมว่านิสสันเขาให้มา ความปลอดภัยมาเยอะเลยทีเดียว เขาบอกว่าการสัมผัส ของระบบเกียร์ขับเคลื่อนนั้นจะสัมผัสด้วยปุ่ม ไม่ต้องมีเกียร์เล็กๆอีกแล้ว ก็จะเป็นการจะเปลี่ยนโหมดของการขับเคลื่อนแต่ละทีจะต้อง มาปรับที่ปุ่มโหมด อ่า โฟร์ เอช นะก็ปรับพัดไปที่ โลอะไรก็ว่ากันไปอยู่อยู่ที่ การใช้งานและก็พื้นผิวถนนที่ผู้ขับขี่นั้นเดินทางไป แต่เห็นว่าทุกครั้งที่จะต้องเปลี่ยนโหมดคุณก็จะเปลี่ยนไปที่เกียร์ N ก็ลอง ศึกษาข้อมูล แล้วก็เพื่อความชัวร์และความแม่นยำก็ต้องเข้าไปที่ โชว์รูมรถยนต์ ไปสัมผัสตัวจริงๆกันเลย ครับง่ายๆว่าขอชมนาวาร่าใหม่หน่อยเขาบอกมาว่าให้มาล้นเหลือกับกระบะรุ่นนี้ ก็นาวาร่าตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม start stop ก็ สะดวกสบายครับกุญแจคีย์การ์ดโอ้โห หนึ่งครั้ง สองครั้ง ก่อนออกสตาร์ททุกครั้งก็ต้องเช็คความเรียบร้อยว่าไฟทุกจุดเราขึ้นปกติไหม ไอ้ที่ไฟโชว์นี่เรายังไม่ได้สตาร์ทนะครับคือเปิด on ให้รู้ว่าการทำงานของหน้าจอหน้าปัดรถนั้น ระบบไฟเขาทำงานทุกตัวหรือเปล่าก่อนที่ท่านจะสตาร์ท อ่าตอนนี้นาวาร่าใหม่นั้นก็เรียกได้ว่า โอ้โหหน้าปัดนี่ ใหญ่ มุมมองในการขับขี่ก็ไม่ต้องแบบมาเพ่งที่หน้าปัดมากมาย ก็สามารถชำเลืองดูก็เห็นมาตรวัดต่างๆได้ได้ปกติเลย ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนาวาร่าใหม่นะครับ แนะนำเลยครับ ต้องเข้าไปชมของจริงเลยครับ ผมชมแล้วเนี่ยถูกใจมากกับ body แล้วก็ ความปลอดภัยมาตรฐานของเขานั้น โอเคกับที่เราจะต้องเสียตังค์ในการจ่ายของชิ้นหนึ่งคุ้มค่าครับ ลองไปเลือกชมกันครับว่านาวาร่าใหม่ ดูดียังไง คุ้มและต้องไปที่โชว์รูมของนิสสันทั่วประเทศ จะได้รู้ว่าของใหม่ใหม่จริงไหม ไปชมนะครับกับนาวาร่า
โชคดีนะใช่ไหม นี่เลย
ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้
วาย เอส เอส โชคดี ไม่ต้องพึ่งโชค
ซื้อรุ่นนี้ครับ
โปร super surprise มิตซูบิชิผ่อนให้เลย ลุ้นผ่อนให้ สี่แสน หรือ หนึ่งแสน แจกทุกเดือนรวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อซื้อรถยนต์มิตซูบิชิถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ช่วง Hot News
ครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่สนามช้างบุรีรัมย์
ใช่ครับ
เราจะมาขับรถแข่งเพื่อการทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำมันปตทของเรานั่นเอง
ใช่ครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่น วี ที Lubricant ของเราฮะ
ครับ
สำหรับรถคันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องนี่เลยฮะ
นี่แหละครับ
Performa Synthetic Racing นะครับ
อ่า
ก็คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ พี ที Lubricant
ครับ
ตัวนี้เนี่ยฟิล์มน้ำมันก็จะแข็งแรงเป็นพิเศษ เหมาะกับการใช้งานที่หนักหน่วงอย่างสภาวะการแข่งขันอย่างนี้ครับ
เพราะว่ารอบเครื่องแต่ละเกียร์นี่เห็นว่าซัดกัน
โอ้ยก็
เฉียดเฉียดหมื่นรอบเลย
รถแข่งใช่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน บางทีเป็นหมื่นรอบอย่างเงี้ย
อ่ะ ถ้าตัวโมโมหน่อยนี่ก็หมื่นหน่อยๆ
ใช่แล้วคิดดูว่าเครื่องยนต์อ่ะมันต้องทำงานหนักขนาดไหนนะครับ
ครับ โอ้โห แล้วรอบเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยถามว่าที่สนามช้างบุรีรัมย์สิบสองโค้งต้องเปลี่ยนเกียร์กี่ครั้ง
โอ้โหไม่อยากจะนึกเดี๋ยวโอ้โหขึ้นลงขึ้นลงแต่ละโค้งนี่ก็ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็น่าจะหลุดโค้งกันบ้างเหมือนกัน
อ่า ใช่ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีรอบเครื่องเกิน
ครับผม
อันนี้ก็พัง
มีผลเสียได้ถ้าฟิล์มน้ำมันไม่แข็งแรงพอใช่ไหมเหล็กที่สีกับเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสึกหรอกับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะพังเร็วกว่าการที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ อ๋อ อันตอนนี้ก็คือไปช่วยแบ่งเบาภาระในการเสียดสีของเครื่องยนต์
ใช่ครับช่วยให้มันหล่อลื่นขึ้นการเสียดสีก็มีฟิล์มน้ำมันคอยปกป้องอยู่
ครับ
ซึ่งตัวนี้ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส เอ็น ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้เลยก็คือให้การปกป้องที่แข็งแรง
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นสนามนี้
ครับผม
เรียกได้ว่าน้ำมันทุกอย่างที่เป็น น้ำมันเลยดีกว่า
น้ำมันที่ดีที่สุด
ของที่อยู่เครื่องมือที่ดีที่สุด ขาดอย่างเดียวนะฝีมือนักแข่งเนี่ยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปลองกันก่อน
ครับผม
แล้วมาติดตามกันว่า สองหนุ่มขี้เหร่กับหนุ่มหล่อเขาจะมาล่อกันยังไงดีวะ <laughs> อ่ะแล้ววันนี้
ผมขี้เหร่ใช่ไหมพี่กล้าหรอ
รถหนึ่งคัน
ครับผม
ขับอยู่สามรุ่น
สามรุ่นสองคน
สองคนแต่ทีนี้ต้องมาดูกันว่าสามรุ่นเนี่ยวิ่งอยู่สามวันน้ำมันเครื่อง
ครับ
พี ที ที ของเราจะเอาอยู่ไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่า
ได้ครับ มาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะ
อ่ะ อ่ะ ไปครับเดี๋ยวลงสนามกันเลยดีกว่าเดี๋ยวใส่ชุดแล้วต้องไปแล้วนี่
โอเค
เทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ Continental ภูมิใจนำเสนอเนี่ยข้อแรกก็คือตัว Cruising Chauffeur ซึ่งเป็นระบบขับขี่อัตโนมัติบนบนทางหลวงนะครับ ตัวเทคโนโลยีนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้รถยนต์เนี่ยขับขี่อัตโนมัติ เปลี่ยนเลนอัตโนมัติ วิ่งไปบนทางหลวงได้ตามกฎหมายจราจรทุกอย่าง ซึ่งตัวเทคโนโลยีนี้เราคาดว่าน่าจะใช้ได้ในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม เป็นต้นไปครับ เทคโนโลยีที่ สอง ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Fully Automated Valet Parking จะเป็นเทคโนโลยีที่ตัวรถยนต์เอง จะขับเข้าไปจอดในลานจอดรถอัตโนมัติ โดยที่ขับผ่านสิ่งกีดขวางทั้งหมด แล้วก็ทางผู้ขับขี่สามารถควบคุมตัวรถ หรือแม้แต่เรียกรถผ่านมือถือได้ และโดยที่มีตัว Surround Camera ให้ให้เห็นสถานะของตัวรถยนต์ตลอดเวลา เทคโนโลยีสุดท้ายก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Telematics ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ตัวรถยนต์เองเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับรถยนต์คันข้างๆ ติดต่อสื่อสารกับ infrastructure ต่างๆ ซึ่งจะเป็นก้าวแรกของการที่ให้รถยนต์เนี่ย มุ่งไปสู่การขับขี่อัตโนมัติแบบถาวรและแท้จริงนะครับ ตัว Telematics เองเนี่ยสิ่งที่ทำได้เนี่ยตัวรถเองจะสามารถติดต่อกับโลกดิจิทัลได้ผ่านสัญญาณ cellular ซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่แบบใหม่ ซอฟต์แวร์แบบใหม่ หรือแม้แต่จะดาวน์โหลดตัว Entertainment Streaming ได้ ผ่านตัว Panel ของตัวรถยนต์เอง โดยที่ไม่มีปัญหาครับ
ครับ inforlife ที วี วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่และขอกล่าวว่าปีหน้าเราเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ